รวมนึงอีกตัวจุดได้ไหมรอยู่ห้องเนี่ยบ้างไหนพี่สองตัวสองตัวโอ้ยโอ้ยควายช่วยตัวหนึ่งตัวหนึ่งเฮ้ยเยกูแฝงให้นะเอาไย่กบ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 กช่วงโคดังโคดังันตามแล้ว

มันขลังไอ้ที่เอาหมวกมาให้ตัวเองอ่ะบนรถอ่ะเปลี่ยนต้มไไอ้เปิดต้งฟาร์มาได้อื้มเอาลูกเก๋อหบ้านได้อยู่นะกูยิงโดนสองเม็ดกูยิงโดนสองเม็ดมันวิ่งกลับ มันไม่กลับมันไม่กลับเฮ้ยกยพยายามไล่ให้ยยลงยยยมายยยยยยยดยลงนยยยนยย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 ะโยยยยยยบยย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 บยยยายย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 ยงยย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 ยเยิดย โดนเอ้ยนั่นไงนั่นไงมันออกมาแล้วสีชมพูตัวเดียวไอ้ในนี้แหะตัิงผมอ่ะไอ้ชุดมาไดเดอร์สีชมพูด้วยแหละมันครบสีเลยมาๆมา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 เขียวเขียวมายิงนี่ เอเคแบบนี้ก็เสียนตียิงมาอืมแกได้ยินไหมได้ยินเสียงโดหนต่างมั้ยเขาเนี่ยคอปเตอร์แล้วก็วิ่งไปอีกฝั่งแล้วยิงสวนมาด้วย ไอ้คุณไอ้คุณไอ้คุณยิงสวนโคตรมีมัยเออเออเออเลียนเนียเลียนอยู่เลียนอยู่มีมชิบหายเฮ้ยมันมาจริงมันมาจริงทำมแล้วมาทำมแล้วมาท่างอัตโฟอ่ะถอนตัวเฉย ไอ้เหี้ยมาจริงไหมไอ้ยโคตรมีไหมไอ้เหี้ย็อตเตอร์ไม่ได้ฝนว่ะเข้าไปหาตาต้าเข้าไปหาตาต้าหีึตัวเก็บหมดเก็บหมดโอเคตายสองใช่ไหมตายเลยอู้ง่ายเกินสุดยอดครับเตอร์ไอ้ยี่เขาขำลั่งเลยวันสันเอ้ยมันมีคนโง่ด้วยหรอวะนี่ไงเจอแล้วนี่ไงไอ้ยี่ หลอกไอ้น,นี่ต้อง,งอีกงงไอ้เฮียโง่เฉยไหหลังหลังเนินเนี่ยตรงบูโซน,นะอะระลบอรรลบออยู่ตรงนี้สตัวโอ้ยอย,อยียกิก ได้สุเลเกือบแล้วพี่ไม่แล้วปั่บเยแล้วเหี <h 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 ้ยเต่าเลี้ยงทอุ้ยอ้ยเฮียเด็เขี้อะไรมาวะนะ ปไปเดีด๋ยวส่ง กระโดล่วงามาจากไหนท๋ย้คนขยบมาล้สามคันสามคนไอ้ยี่ยิงไม่โดนเป็นสักเมื่อ ต้องยินนะตงต้ต้องยิงต้องิ้ไ้กูเล่นแบบ full auto อ่ะกูเล่นแบบ full auto วะโทษที T. นะพี้ดรหมีขี้ดมา,มา,มา,มาอเหี้ตึงอ่ะเมื่อกี้ลูกองกำนันน่ะไอ้กี้ยิงหัวคมๆอ่ะลูกองกำนันน่ะใช่อ่ะเอ้โคตรแรงอ่ะ